สามสิบเก้า ราเมงนะคะ อยู่ที่บูธ อี สิบสาม นะคะ อยู่กลางฮอลเลยค่ะ เราเป็นแฟรนไชส์ราเมง แล้วก็อาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็คือข้าวหน้าดงบุรีนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง เมนู แล้วก็ราเมงอีก สี่ น้ำซุปค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจแฟรนไชส์ของเราก็สามารถมาหาเราได้นะคะ ที่เมืองทองธานีฮอเจ็ดถึงแปด นะคะ งาน Smart SME Expo นะคะ ก็ปีนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็ใครที่อยากจะลองชิมนะคะ ก็สามารถมาชิมแล้วก็มาพบกันที่บูธ อี สิบสาม นี้ได้เลยค่ะ โปรโมชั่นที่จองในงานนะคะ เพียงแค่ ห้าพัน บาทนะคะ ได้สิทธิ์ลดพิเศษ ห้าหมื่น บาทนะคะ จากค่าแฟรนไชส์ สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แถมยังได้สิทธิ์นะคะ ในการขายข้าวหน้าดงบุริ สิบสอง เมนู แล้วก็แซลมอนกริลนะคะ ในมูลค่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ หกหมื่นเก้าพัน บาท รับฟรีไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่หวานบ้านซูชินะคะ เราอยู่บูธ อี สิบสี่ ค่ะฮเจ็ดฮแปด นะคะ ของเราเป็นธุรกิจเกี่ยวกับอาหารค่ะ เป็นอาหารญี่ปุ่น เป็นซูชิ แล้วก็ของเราอะค่ะ มีขายแฟรนไชส์ด้วยค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นของเราอะค่ะ มีส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย เรายินดีมีโปรโมชั่นลับให้แน่นอนค่ะ ของเราราคาเดียวค่ะ หกแสน บาทค่ะ ก็มาพบกับเราได้นะคะ ไข่หวานบ้านซูชิค่ะ ที่งาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ก็เราอยู่บูธ ยี่สิบสี่ ค่ะ ฮเจ็ดถึงฮแปด มาในวันที่ สี่ถึงเจ็ด นี้ได้เลยนะคะ
ร้านเลอมงราเมงค่ะ บูธเรา เอช ศูนย์ ห้า นะคะ วันนี้เรามี kiosk แล้วก็มี food truck มาเลยนะคะ food truck ของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีส่วนลดให้ด้วยนะคะในงาน ถ้าใครไม่สะดวกเป็น food truck อยากอยู่เป็นพื้นที่ตลาดหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ สามารถมีแบบเป็น kiosk ด้วยเริ่มต้นที่ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีส่วนลดพิเศษให้เลยค่ะ ของเราจะมีโรงงานผลิตเส้น เราจะใช้เส้นของเราจากโรงงานโดยตรงเลยค่ะ ค่ะมาที่ Impact เมืองทองธานีฮเจ็ดถึงแปดนะคะ งาน Smart SME Expo ค่ะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด นะคะ
สวัสดีค่ะ จากบูธ Stupid Fry นะคะ หรือว่าแบรนด์เกี๊ยวซ่าทอดโง่ๆค่ะ ของเราอยู่บูธที่ จี สิบแปด นะคะ ธุรกิจของเราค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับของทอดนะคะ หรือว่าเกี๊ยวซ่าทอดนั่นเองค่ะ นอกจากตัวเกี๊ยวซ่าทอดแล้วเนี่ย เรายังมีเกี่ยวกับ product ที่เป็นทอดมันกุ้งซาลาเปาไส้ครีม เฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ของทอดอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ งานนี้ค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากเปิดธุรกิจเกี่ยวกับของทอด หรือว่าธุรกิจ Stupid Fry ของเราเนี่ย เรามีโปรโมชั่นงานนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะ จากปกติราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เรามีโมเดลราคาพิเศษมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วย ก็คือจะเป็นโมเดล kiosk ขนาด สองจุดสี่คูณสองจุดสี่ เมตรนะคะ ในราคา ห้ ก้าหมื่นห้าพัน บาทเลยค่ะ ตัวนี้จะได้ kiosk ขนาดใหญ่นะคะ ไปตั้งถึงที่ทำเลลูกค้าเลยค่ะ และที่สำคัญยังได้ตัวเกี๊ยวซ่าหมูเกี๊ยวซ่าไก่นะคะ อย่างละสี่ลังค่ะ เป็นทั้งหมด แปด ลังนะคะ ถ้าขายหมดนะคะ ก็จะได้เงินกลับมาอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเลยค่ะ เท่ากับว่างานนี้ลงทุนไม่เยอะเลยนะคะ และถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถมาพบกับ Stupid Fly ได้ที่งาน Smart SME Expo นะคะ ที่บูธ จี สิบแปด นะคะ วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เลยค่ะ
สวัสดีค่ะซามูไรราเมงค่ะ อยู่บูธ จี ห้า ค่ะซามูไรราเมงของเรานะคะ เป็นราเมงรถเข็นต้นตำรับจากญี่ปุ่นเลยค่ะ ค่ะ จะเป็นราเมงค่ะรถเข็นจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ เรามีเมนูมาทั้งหมด สี่ เมนูค่ะวันนี้ จะเป็นชามละ ห้าสิบเก้า บาท จะมีทงคตสึราเมงค่ะ โชยุราเมง ซารุราเมง และก็ราเมงต้มยำค่ะ ค่ะสำหรับในงาน Smart SME Expo นะคะ โปรโมชั่นในงานแถมฟรีเลยค่ะ วัตถุดิบ สองร้อย ชามให้ลูกค้าสามารถนำไปขายทำเงินได้เลยถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ หากลูกค้าจองในงานนะคะ เราจะแถมตู้เป๊ปซี่นะคะ พร้อมเครื่องดื่มให้ลูกค้าไปขายได้กำไรเพิ่มไปเต็มๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาธุรกิจแฟรนไชส์อยู่นะคะ ห้ามพลาดงานนี้เลยค่ะ กับงาน Smart SME Expo ค่ะ ที่ Impact Hall เจ็ด ถึง Hall แปด ค่ะ บูธ จี ห้า จี หก ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะ
โชราเมงอยู่ที่บูธ เค สิบเก้า นะครับ ธุรกิจของโชราเมงเองเราทำธุรกิจร้านอาหารนะครับ แล้วก็เราเปิดสาขาแฟรนไชส์นะครับ ให้ลูกค้าได้เอาธุรกิจของเราเนี่ยไปต่อยอดเพื่อสร้างธุรกิจร่วมกันนะครับ ถ้าเกิดใครที่มางาน SME Expo นะครับ ทางโชราเมงเองนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ รับสิทธิส่วนลดวันนี้ ถ้าเกิดจองสิทธิพิเศษในงานนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าแฟรนไชส์ทั้งหมดนะครับ รวมถึงแฟรนไชส์พร้อมเปิดเลยนะครับ สุดท้ายขอฝากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมนะครับ งานของ SME Expo นะครับ วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด นะครับ แต่ว่าอย่าพลาดนะครับ โชราเมงอยู่ที่ เค สิบเก้า นะครับ รอทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ